ตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณนุ๊กได้เป็นที่เรียบร้อยครับมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายกันเลยครับสวัสดีครับคุณนุ๊ก
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ผมนึกว่าเป็นผู้หญิง นี่ผู้ชาย
ไม่ใช่ครับ
นะฮะคุณนุ๊กโทรศัพท์มาจากที่ไหน
ครับ อยู่ที่ยโสธรนะครับพี่ครับ
อยู่ที่ยโสธรเลยยโสธรตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องของน้ำท่วม
ครับ ก็เริ่มมีท่วมแล้วก็มี ก็หน่วยงานหลายหน่วยงานมาช่วยครับตอนนี้ครับ
ตัวของคุณนุ๊กนี่อยู่ในตัวเมืองเลยป่ะ
อยู่ในตัวอยู่เส้นเลี่ยงเมืองครับผม
อ๋ออยู่เส้นเลี่ยงเมืองใช่ไหมฮะแล้วผลกระทบเยอะไหม
ครับผม ก็ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงเนาะ
ก็คาด ก็ถ้าพูดถึงเรื่องของผลผลิตการเกษตรก็ไปหมดแล้วครับ
โอ
แต่ว่าถ้าเรื่องของ
้
ส่วนตัวบ้านไม่ถึงแน่นอนครับเพราะว่าอยู่ที่สูงครับ
อ๋อโอเคแต่พื้นที่อื่นในยโสธรก็ยังหนักอยู่นะ
ครับ ครับ ครับก็ประมาณสัก2-3
เพราะว่า
ตำบลนะครับที่หนักๆครับผม
เพราะว่าได้ข่าวว่าพี่เล็กฝันดีฝันเด่นพี่เล็กพี่ใหญ่ฝันดีฝันเด่นนะครับยัง
ครับผม ใช่ครับเจอกันอยู่ครับ
อยู่ที่นู่น
ครับไปช่วยแกอยู่ครับเมื่อ2-3
โอ
วันก่อนครับผม
้ดีดีดีเราไม่เดือดร้อนเราก็ไปช่วยเขา
ครับ
นะฮะมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องของถนนหน้าบ้านถนนที่ว่านี้คือถนนที่บ้านเราเนี่ยอยู่ติดกับถนนเส้นนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ถนนเส้น เลี่ยงเมืองนี่แหละครับ
เรื่องราวเป็นยังไงครับเรื่องนี้เชิญเลยครับ
ครับผม ครับเริ่มต้นนะครับก็พูดถึงประวัติก่อนแล้วกันนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองครับถ้าคนแถวนี้เขาจะเรียกว่าเส้นรอบเมืองเอาง่ายๆครับพี่
ครับ ครับ
แต่ก่อนมันจะมีแบบว่าประมาณว่า เป็น2 เลนนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ทางก็เหมือนกับได้รับงบประมาณก็ปรับปรุง
ครับ
ให้มันเป็น4 เลนทั้งหมดนะครับ
อืม
ตอนนี้ในส่วนของตัวบ้านผมเนี่ย ก็เหมือนกับเพิ่งได้รับงบประมาณปีนี้
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็ก่อนนั้นก็เขาจะลดอุบัติเหตุลงอะไรเงี้ยเพื่อให้เกิดความอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ก็มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยบ้างมีอาชญากรรมบ่อยเพราะว่าถนนเลี่ยงเมืองก็ค่อนข้างจะมืดมีอะไรเงี้ยเขาก็เป็นเริ่มมีไฟมีอะไรมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ครับ เรื่องมันเกิดจากที่ว่า หลังจากที่ได้รับงบประมาณมาช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ
อืม
ก็มีการปรับปรุงให้จาก2 เลนเป็น4 เลนนะครับ
ครับ
เริ่มแรกเนี่ย ช่วงแรกๆที่ทำมามันก็เหมือนแบบ เรากลับมาบ้านใหม่ๆเราเหมือนพี่แจ๊คเคยแบบ กลับมาบ้านแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้มาบ้านตัวเองนะครับ
อืมมันเปลี่ยนไป
ความแปลกมันขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้นอาจจะเพราะว่า
อืมอืม
ต้นไม้ริมทางหรือว่าพุ่มหญ้าหรือว่าอะไรที่มันเขาทำเขากวาดไปหมดอะไรเงี้ยมันเริ่มแปลกๆนะครับ
ครับ อืม ครับ อืมอืม
กลับมาถึงก็แบบเหมือนเราไม่ได้กลับมาบ้านตัวเองบ้านเราเริ่มแปลกๆอะไรมานี้ครับ
ครับ ครับ
เหตุการณ์แรกมันเกิดขึ้นว่า ผมก็กลับมาจากทำงานคือผมเลิกงานประมาณสัก 5 โมงเย็น
อืม
ครับผมกลับมาบ้านแล้ว เข้ามาจอดรถผมสังเกตเห็นคือแบบ เหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในบ้านของผมนะครับ
อืม
ใส่ชุดเหมือนชุด เขาเรียกชุดอะไรกี่เพ้าประมาณนี้ครับ
กี่เพ้าแบบจีนน่ะเหรอ
ใช่ครับสีแดงนะครับชุด
อ่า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 
ปุ๊บซึ่งประตูหน้าทางเข้าบ้านเนี่ย ถ้ามองเรามองทะลุในบ้านปุ๊บแต่เราเห็นจะเห็นแค่แวบเดียวครับ
ครับ
พอจอดรถแล้วพอจอดรถนั้นจะมองไม่เห็นตรงประตูนะครับ
อืม
ผมก็เดินลงไปผมก็ที่แรกผมนึกว่าคนในบ้านผมนึกว่าแฟนผมนึกว่าแม่ผมอะไรเงี้ย
ครับ
ปรากฏว่าวันนั้น มีแฟนผมอยู่แค่คนเดียวแล้วเขานอนอยู่ในห้อง
ครับ
ผมว่าเอ้า เมื่อกี้เห็น มีคนใส่ชุดอันนี้ไม่ใช่ตัวเองเลยอะไรแบบนี้ครับ
อืมอืม
เดินเข้าไปบ้านเขาว่าเอ้าก็นอนอยู่นี่ไม่มีอะไร
ครับ
ผมก็เลยสงสัยแบบ ตาฝาดไปเองอะไรก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
ครับผ่านไปสักประมาณวันสองวัน
ครับ
ก็แบบบรรยากาศแบบนี้ก็เริ่มแบบ ตึงเครียดเข้านะครับเราก็รู้สึกแปลกๆเพิ่มขึ้น
อืม
คือผมมีงานประจำตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเลิกงานประมาณ
อืม
5 โมงเย็นครับ แต่ผมมีรับจ็อบพิเศษไป ร้องเพลงที่ร้านอาหารนะครับพี่
ครับ
ก็เลิกถ้าวันไหนเลิกเร็วก็ประมาณสัก 6 ทุ่ม วันไหนเลิกช้าแบบ ถ้าแบบดื่มต่ออะไรเงี้ยก็ประมาณตี 1 ตี 2นะครับ
อืม
เหตุการณ์วันแรกนะครับที่เกิดขึ้นที่เจอนะครับ
ครับ
ผมกลับมาวันนั้นประมาณสัก ตี 1:30 มาถึงบ้านนะครับก็มีแอลกอฮอล์นิดหน่อยโดยที่คืนแรกคือที่ไม่แน่ใจเพราะว่าอาจเราจะมีแอลกอฮอล์นะครับ
อืม อืมอืม
กลับมาถึงบ้านก็อาบน้ำแล้วก็ กำลังจะนอนแล้ว
ครับ
จังหวะที่ล้มตัวนอน ผมก็ฟังนี่นะครับเปิดฟัง ย้อนหลังเดอะโกส
อืม
ปกติเป็นปกติของผมนะครับ
ครับ
ซึ่งผมจะใส่ small talk เพื่อไม่รบกวนลูกแล้วก็ แฟนผมนะครับ
อืม
ที่นอนอยู่ข้างๆใส่ small talk ผมก็ ฟังเสียงที่คนเล่าในหูฟัง แล้วทำไมมีเสียงคนพูดแบบเหมือนพูดอยู่ใกล้ๆเราอะไรประมาณนี้ครับ
อืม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 
ซึ่งผมก็หลับตาแล้วแต่ยังไม่หลับนะครับพี่
ครับ
ก็เหมือนมีคนมาคุยกันอยู่ ใกล้ๆ
อ่า
ผมก็เลยถอดเอา small talk เอาหูฟังออก
ครับ
นะครับ แล้วคราวนี้ผมก็เลย ยังไม่ลืมตานะครับตอนนั้น
อืม
ตั้งใจฟังว่าเขาคุยกันเนี่ยมันใกล้มากเหมือนคุยกันอยู่บริเวณถนนหน้าบ้านนะครับ
ครับ
ประมาณนั้นผมก็เอ๊ะเขาฟังแต่จับใจความไม่ออกเขาพูดอะไรกันแค่เสียงมันใกล้ใกล้มากจนผมแบบต้องลืมตานะครับ
อ่า ครับ
พี่แจ็คเชื่อไหมครับจังหวะที่ผมลืมตา
อ่า
ผมเห็นผู้ชายสองคนยืนอยู่ตรงปลายเท้าผม
อ้าว
อยู่ในห้องเลยนะครับพี่
อ่าอ่าอ่า
อยู่ในห้อง ตรงเท้าผมจะมีตู้เสื้อผ้า
ครับ
ที่ตรงเท้าเลยยืนอยู่คนนึงหันหลังให้ผมคนนึง
อืม
หันหน้ามาให้ผมแต่ไม่ได้มองที่ผมนะครับเขาคุยกัน
ครับ อืม
ผมจับใจความได้ว่าคุยกันมาว่าไม่พอใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรตอนนี้สักอย่าง
ครับ
ไม่พอใจแล้วคุยกันถกเถียงกันแล้วเขามาทำอะไรแบบนี้อะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
ได้ไงอะไรนะครับนี่ปุ๊บผมก็เลยแบบด้วยความที่แบบว่าตกใจนิดนึงก็เลยหลับตาลง
ครับ ครับ
แล้วผู้ชายคนที่หันหน้ามาทางผมนะ เขาก็เลยบอกว่า เอ้า เขายังไม่นอนนี่นาอะไรประมาณนี้คือพูดเป็นภาษาไทยนะครับ
อืมอืม ฮะ
พูดเป็นภาษาไทยชัดเจน เขายังไม่นอนนี่นะแล้วคนที่หันหลังอ่ะ คือผมเนี่ยหลีตาดูนิดนึงครับคือไม่ลืมตาแต่คนที่หันหลังเขาเลยหันหน้ามาทางผม
อืม อ่า
แล้วเขาว่าเดี๋ยวฉันไปดูให้
อ่า
อะไรประมาณนี้ครับเขาพูดงี้แล้วเขาค่อยๆลอยตัวมา
ครับ อืม
ค่อยๆลอยตัวมา หาผม แล้วคราวนี้ เขามาดูใกล้ๆ เอ้าเขายังไม่นอนจริงๆด้วยคือพูดใกล้มากครับคือพูดประมาณเหมือนเราคุยกันอย่างเงี้ยต่อหน้ากันนะครับ
อ่าอ่า ครับ ครับ
เขายังไม่นอนจริงด้วยแล้วเขาก็ฟึบออกไปเลยครับ
อืม
ผมก็ลุกขึ้นมาผมก็ ลุกขึ้นมาปุ๊บ คือผมมองไปข้างๆผม แฟนผมก็นอนลูกผมก็หลับอยู่สบายไม่มีใครรู้ตัวอะไรเลย คราวนี้ผมก็เลยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไม
อืมอืม
มีอะไรแบบนี้เข้ามาในบ้านซึ่งทำไมเข้ามาได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ถ้าสมมติเป็นวิญญาณหรือว่าอะไรที่มันอยู่แถวนี้หรือว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาเข้ามาในบ้านเราผมก็เกิดข้อสงสัย
อืม
หรือว่าผมจะฟัง The Ghost เยอะไปหน่อยแล้วผมคิดไปเอง
อืมอืม
อะไรแบบนี้ผมก็เลยแบบยังไม่แน่ใจเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่า ลืมตาขึ้นมาดูเขาชัดๆตอนนั้นก็แบบประมาณหลีตาเฉยๆครับพี่
ครับ ครับครับ
ครับคราวนี้คืนนั้นก็ผ่านไป แล้วคราวนี้คืนต่อมานะครับ ก็ คราวนี้ดึกหน่อยครับพี่ผมกลับมาประมาณตี
อืม ครับ
2วันต่อมา คราวนี้วันนั้นแฟนผมเขาขึ้นเวรเขาเป็นพยาบาลเขาขึ้นเวร6 ทุ่ม
อืมอืม
ครับก็ไม่มีใครอยู่แล้วลูกผมเวลาที่ผมไม่อยู่เขาก็จะไปนอนกับแม่ผมที่ห้องเลย
ครับ
นะครับ ผมก็จะนอนคนเดียวคราวนี้ ผมคิดเลยว่าวันนั้นผม ลืมเรื่องวันก่อนไปแล้วแต่ผมกลับมาถึงบ้านผมกลับมาคิดเรื่องนี้แต่ว่าวันนี้มาให้เห็นอีกหน่อย
อืม ครับ
เหมือนเชิงท้าทายนะครับ ถ้ามีจริงหรือว่ามาทำอะไร อะไรประมาณนี้ครับพี่
อืม
ก็กลับมา เข้าห้องน้ำ
ครับ
อาบน้ำ เพื่อจะนอนตามปกติคราวนี้ ยังไม่ออกจากห้องน้ำเลยพี่
อืมอืม
เสียงคนคุยกันมาแล้วครับ คราวนี้คือชัวร์แน่นอนเพราะว่าเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแน่นอนที่เข้ามาในบ้านนะครับ
อืม
มั่นใจแน่นอนแต่ว่าคือก็ยังไม่กล้านะครับที่จะเปิดประตูไปดู
ครับ
คือตอนอาบน้ำเสร็จแล้วแต่คือได้ยินเสียงคนคุยแล้วปุ๊บ พอเงียบไปสักพักหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยค่อยๆแง้มประตูออกไป
ครับ
ก็ไม่มีอะไร
อืม
คราวนี้ครับ ก็ปิดประตูห้องน้ำ ก็มานอนที่เตียง
ครับ
แล้วคราวนี้เอาผ้าห่มพี่เคยดูแบบหนังที่แบบว่า ลากผ้าห่มขึ้นมาให้มันถึงคอแล้วมีแต่หัวเรามองไปรอบข้างนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ประมาณนั้นเราแบบนั้นเลยครับตอนนั้นยังไม่เปิดฟังเดอะโกสเลยนะครับ
ครับ ครับ
ยังไม่เปิดฟังกล่อมก่อนนอนเลย คราวนี้สักพักหนึ่งครับประมาณไม่ถึง10 วินาทีครับ
อืม
กำลังจะหลับตาลงครับ มาคือลักษณะการมาของเขานะครับพี่
ครับ
มันเหมือนลำแสงนะครับพี่
อืม
วืบวืบเข้ามา แล้วค่อยเป็นร่างขึ้นมาคราวนี้มา3
ครับ
ตนครับ
เป็นสาม
ครับเป็นผู้ชาย2แล้วก็ผู้หญิง1 แล้วพูดภาษาอีสานนะพี่
อ่า อ่า อ่าอ่า ครับ
แล้วเป็นพูดภาษาอีสานแบบ เป็นภาษาอีสานนะครับพูดคุยกันว่า ถ้าแปลเป็นไทยก็แบบมา ไม่พอใจมาก
อืม
ทำไมเขามาทำแบบนี้ทำไมเขา มาทำแบบนี้กับพวกเรา
อืม
เขาจะพูดเชิงประมาณนี้ครับแต่คือแบบเขาจะพูดแบบเถียงกันแบบ
ครับ
ถกเถียงกันมากเลย
อ่า
แต่ผมสงสัยว่าเขาทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้
ครับ
เขาทำไมต้องมาอยู่ตรงบริเวณนี้
อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลยแบบว่าตอนนี้คือผมลืมตามองเขาแล้วว่าเขาทำอะไรกันแล้วคราวนี้ครับ
ครับ
เขาคุยกันได้สักพัก ปุ๊บคราวนี้ ไอ้ เขาคือตอนนี้คือเขาไม่มีใครคนที่มามอง หันหน้าหาผมนะครับ
อืม
จะหันข้างให้ผมหมด
ครับ
คือสองคนสองตนอยู่ด้านซ้ายสองตนอยู่อีกหนึ่งตนอยู่ด้านขวานะครับคือ หันหน้าคุยกันแต่คือหันข้างให้ผม
อืมอืม
คราวนี้แต่ ผู้ชายคนที่อยู่ในสุดนะครับ
อืม
เขาหันขวามาเขามองเห็นคือ
ครับ
เอ้า เขายังประมาณว่าเขายังไม่นอนนี่นะ
อืม
อีกแล้วครับคราวนี้ ให้ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงก็เลยบอกอาสาอีกครั้งเดี๋ยวฉันไปดูให้
ครับ
เหมือนกันเหมือนกับคืนแรกเลยว่าฉันไปดูให้ว่าเขานอนหรือยัง
อ่า อ่า
เหมือนเขามองผมว่าผมเป็นโจทย์ของเขานะครับว่าเขาไป
อ่า
ผมไม่ทำอะไรให้เขาเดือดร้อนอะไรแบบนี้
ครับครับ
และคราวนี้ผม คือ hardcore นิดนึงนะพี่คือคนมันดื่มมาด้วยนะครับ
อืม
ประมาณก็ตีสองถึงตีสองกว่ากลับมานะครับคราวนี้ผมก็เคยถลกผ้าออกนะครับ
อืม
แล้วเขาแบบว่าถ้าสมมติเป็น เพลงเมทัลเขาก็จะ ออกแนววากใส่ผมนะครับ
อ่า
เขาจะตะคอกใส่เขา จะอย่างนี้เลยครับ
อ่า
ตัวคนผู้หญิงนะครับ
ครับ
แล้วคือผู้ชายสองคนเขาจะวุบออกไปเลยครับ
อืม
วุบออกไปคือแบบว่าเหมือนกับผมเห็นแล้วอะไรเงี้ยเขารู้ตัวว่าผมเห็นเขาแล้วเขาจะวุบออกไปแล้วผู้หญิงก็มาวากใส่เขา
อืม ครับ
แล้วโทษนะครับพี่ผมอะ เต็มที่นะครับผมไม่รู้ว่าอะไรผมกระชากสร้อยคอผมนะครับ
อืม
สร้อยพระผมคอในคอผมนะครับแล้วโทษทีย้อนกลับไปนิดนึงครับวันแรกอะผมไม่ได้ใส่พระนะครับ
เอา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  อ่าอ่าโอเค
แต่วันที่สองผมใส่พระ
อ่าอ่า
คราวนี้ผมกระชากสร้อยคอพระผมนะครับแล้วผมเคลี้ยงใส่เขานะครับ
ครับ อืม
แต่ มือผมเหมือนไปโดนเขาเหมือนเชิงชกเขานะครับพี่
อืม
แล้ว พี่แจ็คแบบเคย ชก หรือว่าอะไรอัดใส่ สิ่งของอะไรสักอย่างเหมือนชกใส่กำแพงนะครับลักษณะมันอย่างนั้นมันเหมือนแบบ
อืม
มันตึ้งแล้วแบบ มันสะเทือนไปทั้งแขนนะครับพี่
อ่าอ่าอ่า
ไปถึงแบบเหมือนโดนไฟช็อตนะครับพี่
ครับ
ลักษณะมันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่คือมือผมยังกำพระไว้แน่นนะครับ
อืม ครับ
เขาเหมือนโดนแล้วผมเหมือนกับเขาไม่รู้สึกอะไรนะครับเหมือนผมชกลมแต่คือความรู้สึกผมอะ พี่แจ๊คเข้าใจไหมครับเหมือนผมโดนเต็มๆนะครับแต่เขา
อืมอืม เข้าใจก็คือต่อยเขาโดนนั่นแหละแต่เหมือนกับชกลม
ใช่แต่เขาคือแต่เขาไม่รู้สึก
อืม ครับ
ว่าเหมือนกับเขาเหมือนผมต่อยทะลุเขาแต่ผมน่ะรู้สึกแต่เขาไม่รู้สึกอะไร
อ่าอ่า ครับ
แล้วเขาก็ถอยหลังแป๊บนึงแล้วเขาก็ฟึบออกไป แล้วผมก็ตื่นขึ้นมาแล้วผมก็วิ่งออกไปหาแม่ผม
อืมอืม ครับ
ไปปลุกแม่ว่าโดนผีหลอก2 วันติดแล้วหรือแบบนี้เหมือนมันเมื่อคืนเลยอะไรเงี้ยแม่ผมถึงมาปุ๊บคำแรกที่แม่ผมทักนะครับ
อืม ครับ
ทำไมไม่บอกแม่ อะไรมานี้ครับแม่ก็บอกว่าแม่จะขอหวยอะไรมานี้อ้าวก็เป็นแบบเรื่องตลกไปอีกครับ
อืม ครับครับ
แต่คือตอนนั้นคือกลัวมากคราวนี้ก็ต้องมาหาสาเหตุนะครับว่า
อืม
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นะครับพอ ตื่นเช้ามา ผ่านมาสักประมาณ 2-3 วันนะครับพี่
อืม
คราวนี้ผมก็มีปัญหากับพวกที่เขามารับเหมา
ครับ
ที่ทำถนนหน้าบ้านนะครับว่าเขามาพัง ทางเข้าบ้านนะครับ
อืม
ถนนเข้าบ้านผมเนี่ยมันผมลาดคอนกรีตไว้แล้วคราวนี้เขามาพังออกแล้วเขามันรถมันขับเข้า ผ่านเข้ามาไม่ได้นะครับ
อ่าอ่า
และคราวนี้ผมก็ผิดสังเกตว่าทำไมไม่มีใครมาทำงานเลย
อ่า
มีคนมาทำงานแค่คนเดียวเป็นรถเหมือนรถแบบ รถตักนะครับรถตัก
อ่าอ่า
ผมก็เลยถามว่า วันไหนจะมาทำทางให้ผมอะไรวันนี้เขาก็เลยบอกว่าคนงานน่ะไม่มาทำงาน
อืม
หายไปหมดเลย 6-7 คน
ครับ
2-3 วันแล้วไม่มาทำงานคือผมก็สังเกตว่าเขาทำไมหยุดทำงานอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าโดนผีหลอก
อ่า
อะไรมาผมก็เลยโยงมาเข้าด้วยกันนะ มันเป็นเพราะเรื่องว่าเขาไปทำถนนแล้วไม่ไปขอคำมาเขาไปขอเขาทำหรือเปล่าแล้วเขาอาศัยอยู่แถวนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับที่
อ่า ครับ ครับ
แล้ว คือครับผมก็เลยมาสังเกตห้องผมนะครับ
อืม
คือประตูห้องแม่ผมแล้วก็ประตู ห้องผมมันชนกันแล้วพอลุกออกไปหน้าต่าง
อ่า ครับ
ถ้าเราฟังเรื่องผีบ่อยๆเราจะรู้ว่ามันเป็นเหมือนทางผีผ่านนะครับพี่
อ่าอ่า
ตรงนั้นพอดีแล้ว เหมือน มันเกิดที่ว่าเขา โดนแย่งที่อยู่อะไรสักอย่างนี้อันนี้ผมคาดการณ์นะครับพี่ เหมือนเขาโดนแย่งที่อยู่เขาอาศัยอยู่ตามพุ่มไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาสิงสถิตอยู่ที่นั่นแล้วเขาโดนไม่มีอาศัยที่แล้วเขาก็เลยมาคุยกันแล้วตรงนั้นมันเป็นพอดีที่จุดนัดพบเขาหรือเปล่าอะไรมาเนี่ยครับที่ผม
อ่า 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 อ๋อโอเคพอเข้าใจละ นะฮะเรื่องของการทำถนนนะครับคือมีการขยายถนนมาแล้วก็
เข้าใจครับ ใช่ครับ ครับ
อาจจะมี เหมือนกับไม่ได้มีการขอขมาอาจจะไปทำลายต้นไม้หรือศาลหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้
ใช่ครับ
นะครับซึ่งพอทำลายสิ่งเหล่านั้นไปเนี่ยสัมภเวสีหรือว่าวิญญาณที่อยู่ตรงนั้นนะครับเขาก็ไม่มีที่อยู่
ครับผม ครับ
ประจวบเหมาะกับบ้านเราหลังหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นพอดีนะครับซึ่งประต
ครับ ครับ
ูบ้านมันตรงกัน
ใช่ครับ
มันทะลุออกไปด้านหลังด้วยก็จะเป็นความเชื่อของทางผีผ่านเขาอาจจะหลุดจากตรงนั้นมาแล้วก็ผ่านมาตรงทางของเราพอดีเป็นจังหวะที่เราไปได้ยินเขาคุยกันพอดี
ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมว่าเอ้ยทำไมต้องทำอย่างนี้เขาจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแต่เป็นลักษณะของผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
อ่า
แต่คือคืนแรกเนี่ยคือคนละคนเลยครับเป็นเหมือนคนที่แบบ
อืม ครับ
เป็นพูดไทยนะครับชัดเจนครับแต่คืนที่สองนี่คือพูดภาษาอีสานนะครับพี่
อืม ครับ อ่าอ่า
ครับผมก็เหมือนกับรวมแล้วก็เป็น5ตนนะครับแต่มา 2วันติดเลย
ฮะ ครับ แล้วสรุปแล้วอะฮะสรุปแล้วคือ หมายถึงว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีคนงานมาทำงานเหรอหรือว่ายังไง
ก็ ที่ผม ได้สังเกตคือเหมือนเขามามีมาทำพิธีทีหลัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่คือในส่วนตัวผมคือหลังจากวันนั้นผมลืมข้ามไปว่าผมเอาพระ มาห้อยตรง ราวผ้าม่านนะครับที่มันจะมีราวผ้าม่าน
อืม
ปิดหน้าต่างผมนะครับ
ครับครับ
ผมก็เอาพระตรงมาแขวนไว้ตรงหน้าต่างบานนั้นนะครับที่เขาฟึบออกไปนะครับ
อืม ครับ
ก็หลังจากวันนั้นก็คือไม่มีอะไรผ่านเข้ามาเลยครับ
อืม
ครับผมก็อยู่ได้
เออ
5-6 เดือนแล้ว
อาจจะเป็นเพราะว่า
ก็ยังเงียบแต่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับ
โอเค
ครับผม
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำพิธีอะไรแล้วด้วยนะ
ครับผม
นะฮะได้ครับนั่นคือเรื่องของถนนหน้าบ้านแน่นอนว่าเราเคยได้ยินได้ฟังมานะครับมีหลายที่ที่มีประวัติมีเรื่องเล่านะครับที่วิศวกร
ครับ
เข้าไป ตัดถนนนะครับปรากฏว่าไม่ได้ขอแล้วก็ไม่ได้บวงสรวงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเจอต้นไม้ใหญ่ก็ตัดแล้วก็มีเรื่องมีราวเล่ามาเป็นตำนานก็มีบางที อย่างตรงถนนเส้นพระรามสองที่เคยมีตำนานมีเรื่องเล่านะครับตรงศาลเจ้าแม่งูจงอางไง นะครับที่เขาบอกว่าตอนที่ตัดถนนเส้นนี้ผ่านเนี่ยกำลังจะตัดถนนกำลังจะเอารถ ขุดดินรถเกรดดินไป ถึงบริเวณนั้นปรากฏว่าเขาเจอเหมือนกับเป็นลูกนะครับของงู ลูกน้อยงูเนี่ยนะครับงูจงอางหรืองูอะไรสักอย่างเต็มเลย
โอ้ใช่ครับนี่เคยได้ยินครับอันนี้ครับ
แล้วก็ทางหัวหน้างานก็ไม่สนใจก็สั่งให้แบบเกรดถนนตักดินอะไรจนลูกงูตายหมดเลยนะครับหลังจากนั้นก็มีเรื่องมีราวนะครับเหมือนกับมีพนักงานมีคนงานเขาโดนอาถรรพ์เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยวิศวกรโดนผีหลอกโดนอะไรก็ว่ากันไปนะครับจนผลสุดท้ายต้องตั้งศาลอยู่ตรงถนนพระรามสองคือศาลเจ้าแม่งูจงอางอันนี้คือตามตำนานที่เขาเล่ามา
ครับ ครับ
ประมาณนี้ผมว่าทุกที่ก็มีการบวงสรวงมีการขอก่อน เพื่อ
ครับ
ความสบายใจของคนงานด้วยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยคนงานเป็นชาวบ้านนะครับเขาจะไม่สบายใจเลยถ้าสมมุติว่าเขาต้องไปทำงานใน บางที่ที่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีอะไรอยู่แต่ทางหัวหน้างานสั่งให้ทำเลยไม่ทำพิธีกรรมอะไรทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่สบายใจก็ได้ นะครับโอเคได้ฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณนุ๊ก
ครับผม ครับผม
ยังไงขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับคุณนุ๊ก
ครับ